สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพูดถึงเครือข่ายคอมพิวเตอร์และความสำคัญ เครือข่ายคอมพิวเตอร์คือการเชื่อมโยงคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ต่างๆ เข้าด้วยกัน เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลและใช้ทรัพยากรร่วมกัน อินเทอร์เน็ตเป็นเครือข่ายระดับโลก ทำให้เกิดการสื่อสารไร้พรมแดน ปัจจุบันเครือข่ายคอมพิวเตอร์เป็นสิ่งจำเป็นต่อการเรียน การทำงาน และชีวิตประจำวันของเราค่ะ เครือข่ายคอมพิวเตอร์มีหลายประเภท เช่น LAN หรือ Local Area Network ใช้ในพื้นที่เล็ก เช่น บ้าน โรงเรียน หรือ Office MAN หรือ Metropolitan Area Network ครอบคลุมพื้นที่ใหญ่กว่า LAN เช่น เมือง และ WAN หรือ Wide Area Network เชื่อมโยงเครือข่ายหลายแห่ง เช่น อินเทอร์เน็ต ประโยชน์ของเครือข่าย คือช่วยให้เราสามารถแชร์ไฟล์ ปรินเตอร์ อินเทอร์เน็ต และทำงานร่วมกันได้ง่ายขึ้นค่ะ อินเทอร์เน็ตคือเครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก เชื่อมโยงผู้ใช้นับพันล้านคน รูปแบบการสื่อสารมีหลายแบบ Simplex ส่งทางเดียว เช่น วิทยุ Half Duplex ส่งสลับกันได้แต่ไม่พร้อมกัน เช่น วิทยุสื่อสาร และ Full Duplex ส่งพร้อมกันได้ทั้งสองทาง เช่น โทรศัพท์การสื่อสารต้องใช้โปรโตคอล TCP เป็นมาตรฐานกลาง ทำให้คอมพิวเตอร์จากต่างผู้ผลิตสามารถสื่อสารกันได้ค่ะ อุปกรณ์เครือข่ายที่สำคัญได้แก่เราเตอร์ใช้เชื่อมต่อเครือข่ายต่างๆ เช่น LAN เข้าสู่อินเทอร์เน็ต Switch จัดการการส่งข้อมูลไปยังเครื่องที่ต้องการ ปลอดภัยและเร็วกว่า Hub Hub ใช้กระจายสัญญาณไปทุกเครื่องในเครือข่าย Access Point หรือ AP ใช้กระจายสัญญาณ Wi-Fi ให้คอมพิวเตอร์และอุปกรณ์มือถือเชื่อมต่อได้ค่ะ ภัยคุกคามในเครือข่ายมีหลายแบบ เช่น มัลแวร์ ไวรัส การโจมตีจากแฮกเกอร์ การดักฟังข้อมูล และฟิชชิง การป้องกันทำได้โดยการใช้ Firewall และ Antivirus ตั้งรหัสผ่านที่รัดกุม เปลี่ยนรหัสสม่ำเสมอ อัปเดตซอฟต์แวร์เป็นประจำ และเข้ารหัสข้อมูลเพื่อป้องกันการถูกโจมตีหรือขโมยข้อมูลค่ะ เครือข่ายคอมพิวเตอร์ช่วยให้การทำงานและการสื่อสารสะดวก รวดเร็ว และมีประสิทธิภาพ อินเทอร์เน็ตเป็นตัวกลางสำคัญที่เชื่อมโลกเข้าด้วยกัน อุปกรณ์เครือข่าย เช่น Router Switch Hub และ Access Point มีบทบาทสำคัญต่อการส่งข้อมูล ความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญ ผู้ใช้งานควรใช้คอมพิวเตอร์และเครือข่ายอย่างปลอดภัย การเข้าใจพื้นฐานเหล่านี้จะช่วยให้เรานำเทคโนโลยีไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพและมั่นคงปลอดภัยค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คือการนำเสนอเกี่ยวกับเครือข่ายคอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ต อุปกรณ์เครือข่าย และความปลอดภัยเครือข่าย หวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้และเข้าใจการใช้งานเทคโนโลยีอย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพค่ะ